เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย เย้ยมันสวนเนี่ย เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Dying Light part ที่ 13 นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลัง มาเดินภารกิจในเรื่องหลักต่อนะครับผมก็คือการ เอาตัวอย่างของคนติดเชื้อไปให้ดร.แคมเดน ซึ่งเป็นงานวิจัยของดร.เซเลนะครับผม เช้าเหรอ เอ๊ะดูเหมือนว่าจะเช้าแล้วฮะไม่มีร่องรอยของวอลทิวเลย ฝนตกแบบนี้แยกแยะไม่ค่อยได้ฟ้าครึ้ม สไลด์ ยากมาก กูเกาะกล่องแค่นี้ เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ กล่องเครื่องประดับกระเป๋าเอามา แล้วก็ผมก็ไปเจอพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนไอ้ โซนควอรันไทน์โซนติดเชื้อนะครับผมก็เอาไว้ไปฟาร์มพวก ของบรรเทาอะไรพวกนี้ไม่ใช่ของบรรเทาสิพวกเสบียงอะไรพวกนี้นะครับผมมาอัพค่า Survivor ซึ่งตอนนี้ค่า Survivor ค่าวิ่งค่า ไม่ใช่ดิ พวกค่าต่อสู้ผมเนี่ยก็เต็มหมดแล้วนะครับผมดูได้จากตรงนี้เลยคือเต็มหมดแล้วแล้วมันก็จะมาอัพตรงนี้แทน ทีนี้ผมก็ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มแล้วคือวิ่งเข้าเนื้อหลักได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าถ้าไปตอนกลางวันมันจะน่าเบื่อเกินไปหน่อยผมว่าผมไปลุยตอนกลางคืนดีกว่า เปิดสิ จุ๊บ สวัสดีครับ 1,500ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่มีอะไรสนใจเท่าไหร่ แบตเตอรี่เอามานี่ตะปูเชือกเอามา
Want a deal?
เดี๋ยวสินอนด้วยนอนด้วย แล้วก็เปลี่ยนชุดสักหน่อยดีกว่าไหม เก็บของชุด ชุดที่ใส่อยู่คือชุดยักษ์จอมพลัง เปลี่ยนไปใส่ชุดอะไรดีวะ อันนั้นเราใส่ไปแล้ว เอาชุดนี้แล้วกัน ปีศาจสีซีด
This looks pretty comfortable.
ดูน่าจะสบายนะไปแล้วก็นอนให้ถึงกลางคืน เราจะไปตะลอนตอนกลางคืนกัน เวลเต็มแล้วห้าวได้แต่จะห้าวได้กี่น้ำก็ไม่รู้หรอก ไปทางขวาโอเค เอ้ย เจ็บ จุ๊บ แล้วก็อีกที่หนึ่ง ถึง40 เมตรไม่ไกลมาก เฮ้ย ก็อย่างว่านะโดนล้อมอยู่ เราต้องเข้าจากทางไหนดี ข้างหน้าใช่ไหม ฝากสู้กับวอลทิวหน่อยนะ ไปละโชคดี เฮ้ย ไม่กลัวเลยนะ ถือลูกซองส้มอยู่แท้ๆ นี่ลูกซองทองแรงฤทธิ์
You must be Crane.
เธอ ต้องเป็นเคนแน่เลย
I can see you through the security cameras.
ฉันเห็นเธอผ่านกล้องรักษาความปลอดภัยใช่แล้วครับผมเอง
Yeah, that's me. Name's Crane.
ใช่ครับผมเองครับชื่อเคน
Use the elevator. Push the button for the bottom floor.
เธอต้องใช้ลิฟต์ นั่นกดปุ่มแล้วลงไปชั้นล่างสุด
Got it.
ครับผม ต่อไปก็รอลิฟต์ใช่ไหม โอเค ระหว่างรอ มึงทนสู้กับโวลทิวได้นานจังวะ กูยังไม่ได้นานขนาดนั้นเลย เอาเถอะ ฝากของขวัญสักหน่อยแล้วกัน ฝากความคิดถึง โชคดี
With Zere's research, Dr.
ด้วยงานวิจัยของดรเซเล
Camden might actually have a chance to develop a cure.
แคมเดนอาจจะมี โอกาสพัฒนายารักษาได้จริงๆแน่
I was sad to hear about Dr. Zere. He and I were thrilled to get the chance to study the Harran virus.
ฉันเสียใจที่ได้ยิน เรื่องดรเซเลนะ เขาและฉัน ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้มีโอกาสศึกษาไวรัสฮาราน
And not to mention the
ไม่ต้องพูด ถึงว่า GRE เนี่ย
GRE paid us quite handsomely.
จ่ายพวกเราให้อย่างงามเลยทีเดียว
Oh, by the way, we're on backup power now, so we have minimal functionality.
อ๋อแล้ว ก็เรากำลังใช้ไฟฟ้า สำรองอยู่ ดังนั้นเราจึงใช้อะไรได้ไม่ ค่อยมากนะ
I needed extra power for my last experiment, and the
ฉันต้องการไฟฟ้าเพิ่ม เติมสำหรับการทดลองครั้งสุดท้ายของฉัน
generators overheated and shut down.
และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันร้อนเกินไปแล้วมันก็ชัตดาวน์ตัวเองลง ต้องให้ผมปีนลิฟต์ใช่ไหมครับ บอกผมที อ้าวเปิดประตูลิฟต์ มีน้ำ อ่ะ กูต้องแงะสินะ แงะ เปิด
I hope you don't mind me reminiscing out loud like this.
หวังว่าเธอจะไม่ รังเกียจที่ฉันรำลึกถึงเรื่องต่างๆออกมาดังๆอย่างนี้นะ
It's quite a number of weeks since I had the prospect of talking to an actual live human
หลายสัปดาห์แล้วที่ฉัน จะ มีโอกาสได้ คุยกับมนุษย์ตัวเป็นๆจริงๆเนี่ยด้วย ตัวเอง
in person.
ไม่เป็นไรครับ ดร.เคมเดน ผมเข้าใจ เวลาอัดอั้นเรื่องบางเรื่องไว้คนเดียวนานๆ มันก็อึดอัดใช่ไหมล่ะ แถมคุยกับซอมบี้มันก็ไม่น่าจะตอบเป็นภาษาคนด้วย อ้าวตายแล้ว นอกจากยิก yes no no ตอนที่เรากระทืบ กูต้องไปทางไหนบ้างวะเนี่ย ทางนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ นี่เข้าได้
Oh, and the door leading to the main corridor can only be opened manually.
อ๋อ แล้ว ก็ประตูที่นำไปทาง เดินหลักเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยมือเท่านั้นนะ
You'll have to get to the security room and throw the switch.
เธอจะต้อง ไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยแล้วก็สับสวิตช์
On my way.
กำลังไปครับ นี่เหรอ ไม่น่าได้ ไม่ใช่จริงด้วย มีแต่ต้องตรงไปเท่านั้น โอ้ย ไงพี่ ถีบตูดแล้วถีบหัว สลาย เครื่องสำอาง อิเล็กทรอนิกส์ มีอะไรไหม นอกจากกระเป๋าตรงนี้ก็ไม่มี มีดมาชิเต้อำมหิต มีดเทาวัด เอามาทำพื้น อ๋ออยู่ในห้องหมดเลยแล้วเหมือนเราจะเห็นคน 2-3 คนไกลๆตรงนู้นด้วย อ๋อ โถ่เอ้ยตาก็ถั่ว อุ้ยหนูรัฐทุย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เป็น horror ซะงั้นปะโถ อะ ฮะ ไม่ตายจริงด้วยเสียงมันฟ้อง เอาละ ห้องนี้ สับสวิตช์นี่เหรออ๋อนี่มันคีย์การ์ดนี่นะ มีด เปิด ยังไม่หมดวิธีเข้าไปหาฮะ ในห้องนี้มันยังต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลย Open Security Door เดี๋ยวนะไม่ใช่ เดินมั่วแล้วกู ก็มีแค่ห้องนี้ป่าวะหรือว่าเราต้องขึ้นไปอีก ไม่ใช่ โอ้ตากูแม่ ให้กด2 ที
All right, now go down the main corridor. The lab is on the left.
เอาละตอนนี้เดินไปตามทางเดิน
When the outbreak happened, Zere and I stayed in quarantine to work on the cure.
หลักห้องอยู่ ซ้ายนะ เมื่อการระบาดเนี่ยเซเลชันอยู่ในเขต กักกันโรคนี่เพื่อทำการวิจัยยารักษา
You know who was supposed to protect us? Kadir Suleiman,
เธอรู้ไหมใครคือคนที่ควรจะปกป้องพวกเราคาดีซูเลแมนไอ้ไล่นั่น
Rais himself.
แหละ
That worked out just perfectly.
อ๋อแล้วก็ลงเอยแบบสมบูรณ์แบบสัตว์เลยล่ะ <laughs> ไอ้เวนเนี่ย ไม่น่าใช่คนปะ ฮะ ข้างหลังนี้ก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้ โอ้ พี่เบิ้ม มีพี่เบิ้มอยู่ด้วย ส่วนนั่น
Okay, the only way into the lab is through the decontamination room.
อ๋อดูจากท่า ยืนเป็น runner เอาสิ
The entrance is to the right.
ทางเดียวที่จะเข้าสู่ห้องแลบได้คือผ่านห้องกำจัดการปนเปื้อนอยู่ทาง
Everything went straight to hell after Rais's brother died.
ขวา ทุกอย่างกลายเป็น ดั่งขุมนรกอุ๊ยหลังจากน้อง ชายของไอ้ไลท์ตายรู้ไหม
Rais went from a guy with monstrous tendencies to a full-blown monster.
ไลท์เริ่มจากการเป็นชายคนหนึ่งที่มีนิสัยดั่งสัตว์ประหลาดและกลายเป็นสัตว์ประหลาดเต็มตัว ก็ไม่แปลกใจดูจากนิสัยของมันแล้วนะ ไม่ได้มีความเป็นเศษเสี้ยวคนดีแม้แต่น้อยเอาแต่ได้ทั้งนั้น
You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors.
เธอต้องเรียก ใช้โปรโตคอลการกำจัดการปนเปื้อนน่ะเพื่อใช้การปลดล็อกประตู
It won't work without full power, though, and that's where the generators come in.
ก็คือ ถ้าไม่สะอาดมันปลด ไม่ได้แต่ว่ามันจะไม่ทำงานถ้า ไม่
Head to the offices.
มีพลังไฟฟ้าไม่เต็ม ที่
Once you're there, I'll point you in the right direction.
ไปสำนักงานเมื่อเธอถึงที่ นั่นฉันจะนำทางให้
All right, I'm on it. Zere and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you.
เสร็จแล้วฉันไปถึงที่ที่ปลอดภัยด้วย ความช่วย เหลือของเจ้าหน้าที่ GRE คล้ายๆกับเป็นคนที่คล้ายๆกับเธอมาก
The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can
เจ้าหน้าที่คนที่ช่วยเราไว้ตอนนั้นควรจะอพยพไปพร้อมกับพวกเรา แต่เธอ พอเดาได้ไหมว่าผลลัพธ์มันออกมา
guess how well that worked out,
ขนาดไหน
since Sarah and I both got stuck here.
เนื่องจากเซเลและฉันทั้งคู่ ติดอยู่ที่นี่
Oh, be extra careful now. I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there.
คราวนี้ให้ ระวังเป็นพิเศษนะฉันไม่เคยกำจัดคนติดเชื้อ ออกจากสถานที่ ส่วนนั้นเพราะฉันไม่เคยมีเหตุอะไรที่จะเข้าไปที่นั่น โอเค
I got separated from the two of them, but I made it here to this clinic.
ฉันหลงทางจากพวก เขาสองคน แต่ฉันก็รอดมาจนถึงที่นี่ที่คลินิก
I really had no other option than to work on finding a cure.
นี่ ฉันไม่มี ทางเลือกอื่นจริงๆนอกจากการหาวิธีทางรักษา
Watch it. I'm opening the door.
ระวังนะ ฉันกำลังจะเปิดประตู รับทราบ อ๋อ นี่สิอ่ะโบกไม้โบกมือ ไปสบายนะครับทั้งสองคน แล้วพี่คนนี้พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ถีบทะลุ เฮ้ย ตายไม่สนิท
Sarah and the operative fell in with Brecken's crowd, and I guess
ลงไปอีกรอบ อย่าลุก ขึ้นมา หลบซ้ายนิดนึงเฮ้ยพี่
I would have as well if I'd been able to get them.
ครับใจเย็นใจเย็นพี่ สตันแบบนี้
I'm sorry about this, but the only way to get to the generator room is through the ventilation shafts.
ไม่ได้ยินอยู่ ขอโทษ นะ แต่วิธีทางที่จะเข้าไปในห้อง generator คือ ผ่านท่อระบายอากาศ
The shafts lead to the stock room, and
ปล่องนี้นำไปสู่ห้องเก็บของ
from there you can reach the hallway and then the generators.
จากที่ นั่นเธอสามารถไปถึงโถงทางเดิน แล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูล แล้วก็ท่ออากาศมันอยู่ไหนวะ อ๋อ หลุด ปิ๊บปิ๊บ แต่ในนี้ไม่น่าสงบ แป๊บ อยู่ตรงนั้นแหละ อ้วนเชียวมึง มาเนี่ย การสะเดาะที่สะเดาะ เฮ้ย โอ้โห อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมากัน มา ทั้งสองคน เอ๊ะ คนพวกนี้ดูแต่งตัวกันเรียบร้อยมากเลย แสดงว่าติดเชื้อ ผ่านทางอะไรสักทางหนึ่งที่ไม่ใช่การโดนกัด เอ้ย งับตีนเหรอเว้ย ไปคนหนึ่งไป <laughs> ถีบหัวเลือดสาดใส่ทั้งตัว ต่อไปก็ ลอดช่องระบายอากาศตามที่บอกเอาไว้ แต่ในนี้มีอะไรน่าสนใจไหม เช็คก่อน เช็คให้ชัวร์ ไอ้จิ๊บ ไอ้จิ๊บ ได้ละ ไม่ได้ เราก็ต้องตรงไป คงได้สู้กับตัวใหญ่แน่นอน แต่ผมไม่กลัวนะ เพราะผมมีลูกซอง แล้วก็รู้วิธีฆ่ามันแล้วด้วย โอ้ใจเย็นลูกพี่ที่อยู่ข้างล่าง แต่ข้ามมันแต่ตรงนี้นั่นก็ไม่เสียหาย ตัวนี้ยังไม่ตายใช่ไหมกูรู้นะ อ้าวตายเฉยโหอะไรวะ อุตส่าห์ลุ้น อะไร ไม่มาระเบิดใส่กูก็เป็นพอโอ้เฮีย กูเข้าใจแล้วว่าติดเชื้อจากไหนกัน เราต้องไปห้องตรงข้ามนู้นแล้วก็อยู่ข้างล่างได้ไม่น่านานด้วย เพราะไม่มีแต่พิษ มีแต่อะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพเต็มไปหมด อะไรนะ แม่ กูคาดหวังประตูอะไรเฮียนี่ไม่ได้สักครั้งเลย เฮ้ย ไม่เอาหน้า เอ้ย หมดฤทธิ์ เสียงอยู่หลังประตูไม่ใช่ข้างหลังกูเนาะ โอเค พกบุหรี่กันเต็มไปหมด ใส่ชุดที่มีถังอยู่ด้านหลังแต่พกบุหรี่เนี่ยนะน่ากลัวใช่ไหม ฮึบ What the hell เครนทำอะไรน่ะ ไตอากาศ มาความสามารถเกินไปไหม อ่ะมาสู่อีกห้อง เฮ้ย กูว่าละ นัดเดียวจอดกระจอกจัง อย่างว่าละกูพามาเยอะกูแทบจะเป็นยอดมนุษย์อยู่แล้วตอนนี้ ไม่ตาย ไม่ถูกหวยมั้งวะเอ้ยแต่ก็อย่างว่ามัน50-50 โอเคมีนอนอยู่อีก เปิดก่อน ก็ตัวนี้ยังไม่ตายอีกคนนึงซ้ำให้ตาย ส่งเข้าไปสบาย คนนี้ด้วย เปิดไว้เอาไว้กลับมาอีก ที่ล็อกพิก แค่นี้จริงๆเหรอ มีทางไปต่ออีกหรือเปล่าเอ่ย อ๋อนี่ไง ขอทางหน่อยครับ ทีนี้ที่เราเคลียร์ไว้ก่อนนะ ตายยังตายแล้ว ส่วนไอ้นั่นยังไม่ตายชัวร์ ทรงแค่ เมตตาระยะยาวเรียบร้อย ศพตัวใหญ่เราก็ไม่มีละเพราะว่ามันน่าจะรีออกไป ฮึบ โอ้ของม่วงขอบคุณครับ ทำการรีเจนกลับมา รี มึงทำเป็นได้ไงเนี่ยเคนกูอยากรู้จริงๆไม่เคยมีใครสอนด้วยนะประเด็น ไม่ ได้ยังไงกัน แล้วก็ เปิดให้หมดเลยปะ อันนี้แดง อันนี้ได้
Good job.
ดีมาก
All right, now head back to the decontamination room.
คราวนี้มุ่งหน้ากลับไปที่ห้องการกำจัดการปนเปื้อนเลย
You know, I suspect even if Zere had been able to leave quarantine, he wouldn't have.
เธอรู้ไหมฉัน สงสัย ว่าแม้เซเลจะสามารถออกจากเขต กักกันนี้ได้เขาก็คงไม่ออก
He and the operative both felt the need to stay and help people.
เขาและเจ้าหน้าที่คนนั้นทั้งคู่รู้สึกว่าจำเป็นต้องอยู่และช่วยเหลือผู้คน อ๋อก็ประมาณว่ารู้สึกว่ายังต้องอยู่ต่อเพื่อคิดค้นยารักษา หลุด ทางกลับมีประเด็นไหมไม่มีเนาะ
Oh, push the button by the door to begin the process.
แล้ว ก็กดปุ่มข้างประตูเลยเพื่อเริ่มกระบวนการ ลมควัน โอ้ หมอกจางๆและควันเรียบร้อย เด็ด โอ๊ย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 กูโดนอะไรเนี่ยอยู่ดีๆกูก็โดนไปกับเขาด้วยอะไรวะ อ๋อหรือว่าเชื้อในตัวกูมันก็โดนผลไปด้วย ให้ผมเข้าไปได้ยังไง
All right, now you can come in.
เอาละตอนนี้เข้ามาได้แล้วอ๋อขอบคุณครับ อู้ของขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีซากวูลทิวในนี้ดีไป ถ้าในนี้เป็นรังวูลทิวไปด้วยนี้ น่าจะไม่สวย น่าจะตาย โอเคแล้วก็ศพสุดท้าย บุหรี่ สูบบุหรี่เก่งจริงๆนะพวกนี้ ไม่มีใครบอกเรื่องไงว่าบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ จ้าเอตัวเอง แม่ สะอาดสะอ้าน ทางซ้ายล่างเมื่อกี้นี่กระป๋องอาหาร
Crane,
เครน
glad to be finally shaking hands with you.
ดีใจที่ จับในถุงมือ เลยเหรอครับ
Now, let's those tissue samples, shall we?
คราวนี้เรามาดูตัวอย่างเนื้อเยื่อพวกนี้กันดีไหม
Hey, Doc, you mind if I show you a photo?
หมอจะรังเกียจไหมถ้าผมจะขอรูปคนอื่นไม่
No, just 1 minute.
ขอแค่1 นาที เครื่อง centrifuge เหรอ
All right,
เอาละเราก็แค่ปล่อย
we'll just let that run.
ให้มันทำงานไปนั่นน่าจะใช้ เวลาสักพักใหญ่เลยทีเดียว
That's gonna take quite a while.
เอาละคราวนี้เธอจะพูดอะไรนะ
Now, what was it you wanted to say?
รูปครับ
Hey, that's him.
เอ้ยนั่นแหละนั่นคือเจ้าหน้าที่
That's the GRE operative I was telling you about.
GRE ที่ ฉันบอกเธอ เขาชื่ออะไรนะ
What's his name?
Amir.
Yes,
อา
Amir Ghoreishi.
เมียกอเลชิ ทำไมเธอถึงมีรูปเขา
What are you doing with a picture of him?
ล่ะ
We had a mutual friend.
มีเพื่อน ร่วมกันคนหนึ่งอ้าวอาเมียเป็น
The samples are still viable.
คนของ GRE แล้ว
That's good.
ตัวอย่างเนื้อยังใช้การได้ดีแล้ว
With some luck, your trip here won't be for nothing.
ด้วยโชคสักหน่อยเนี่ยการเดินทางของเธอมาที่ เนี่ยมันจะเป็นศูนย์
Where's the rest of the data, by the way?
เปล่า ว่าแต่ข้อมูลที่เหลืออยู่
I know Zara prepared two packages.
ที่ไหนเนี่ย ฉันรู้ว่าเซเลเตรียมไว้สองห่อ
I'll have to get back to you on that, Doc.
เรื่องนั้นเดี๋ยว
Right now I have some GRE shitheads to confront.
ผมต้องกลับมาหาคุณใหม่แล้วล่ะหมอ ตอนนี้ผมมีไอ้พวก GRE ต้องไปเผชิญหน้าเครน
GRE? Crane, you watch yourself around them.
เธอต้องระวัง ตัวต่อหน้าพวกนั้นนะ
Their public face is a lie of epic proportions.
ใบหน้าสาธารณะของพวกเขาเนี่ยแม่งตอแหล
Those people are all heartless, lying bastards.
ไอ้พวกนั้นน่ะไร้หัวใจจอมโกหกปลิ้นปล้อน
I hear you, Doc, and thanks.
ผมก็ว่างั้นครับหมอแล้วก็ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป
I'll be in touch.
ไอ้ยา ติดต่อ GRE กลับทางเดิมสินะ แต่ก่อนอื่นเลยในห้องด็อกมีอะไรให้ผมปล้นบ้างครับ ปล้นได้ไหมไม่ได้ แวะดูสักหน่อย อันนี้กล้องสเตอริโอหรือเปล่านะมันจะเป็นกล้องสเตอริโอ เครื่องชั่งน้ำหนัก ชั่งละเอียด ใช่เครื่องชั่งละเอียด ตะเกียง แหม อันนี้เป็นอะไร กีโมเนสรุ ไซโคเมตา อ๋อโอเคโอเค น่าจะเป็นเครื่องหมุนเวียนแหละ ไม่ทำงานหน้าตะเกียงเหรอด็อก มันจะสะอาดเหรอ ส่วนอันนี้ก็เครื่องที่เอาไว้ยื่นมือเข้าไปแล้วก็ทำงานข้างใน สำหรับเชื้อโรคที่มีความอันตรายสูง แค่นี้พอไปดีกว่า เอ้ย ขากลับคงไม่มีอะไรนะ ลิฟต์คงไม่หล่นไปชั้นที่ลึกกว่าเดิมหรอกใช่ไหมเพราะมันมักจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยโอเค เป็น fast travel แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย
I met Camden. He was very excited to see Zere's samples.
เอาละผม ได้พบ แคมเดนแล้วเขาตื่นเต้น มากเลยที่ได้เห็นตัวอย่าง
He says if he can get the rest of Zere's data, there might actually be hope of finding a cure.
เนื้อเยื่อของเซเล เขาบอกว่าถ้าได้ข้อมูลที่เหลือของเซเลเนี่ยอาจจะมีความหวังในการทำยารักษาจริงๆก็ได้ โอเคเย่ เออเนาะเรา
Listen, Crane, I gotta reiterate.
ฟังนะ เครนฉันอาจจะพูดช้า
You better watch your back, your front, and both sides with those GRE bastards.
หน่อยเธอควรระวังหลัง นะ ระวังหน้าแล้วก็ทั้งสองข้างด้วย
They'll screw you if they get the chance.
ต่อหน้าไอ้พวก GE นั่น พวกเขาจะเล่นเธอแน่ถ้า พวกเขามีโอกาส
I know, Doc. I'll be careful.
ผมรู้ครับหมอผมจะ
I just need to figure out where things stand.
ระวัง ผมแค่ต้องหาว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เข้ามาไม่ได้แล้วสิ เอ้ย อ้าวเวรพังซะละ ดาบความมืด หรือมีดพาสุดพิเศษดี มีดพาทหารสุดพิเศษแล้วกัน เอ้ย ไหนผ่านครับ เฮ้ยวอลทิวสวัสดี เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนมีคนมีคน ยิงเข้ากลางอก เอ้ย คนพูดเที่ยอะไรนะ เราไม่มี flare ก็ ในขนาดกระดูกหักนะ ไปไอ้ เฮ้ยดูไล่ดูไล่ไอ้เหี้ย มายังไงเนี่ย โอ้ เอ้ย เอาวะ รับไปอีกดอกเอ้ย โอ้โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอ้ยเอาฟ้าบอลทิว เอ้ย แม่ง เอ้ยมาอีกอะ อยู่ดีตัวไม่กระทุเข้ามาไอ้เวนโอ้ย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  ถอยไปถอยไปนั่นแหละ อย่ามายุ่งกับกู เดี๋ยวนะ ครับอันนั้นเพิ่มแป๊บหนึ่งแม่งโคตรแรงเลย ชุดปฐมพยาบาลเอามา แอลกอฮอล์จะหมดนะครับผมไม่ค่อยได้ไปฟาร์มแอลกอฮอล์ฟาร์มแต่พักก๊อตมันก็จะหมดอย่างนี้แหละ ฟาร์มหนึ่งอย่างแต่ลืมฟาร์มอีกหนึ่งอย่าง พี่ครับถอยไปไหนครับผมจะออกไปข้างนอกครับ แม่งเข้ามาอีกแล้ว เอ้ย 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 แม่ง เช้าแล้วเหรอ มางั้นอยากจะมันกันใช่ไหมล่ะได้เลยไม่มีปัญหา วับป้า โอ้ my god ไปแล้วครับ อะอะ อะ เอ้ย กับดักรถยนต์ช่วยหน่อย130 เมตร เอายิงไปตรงนี้ไปดิไอ้ใครวะ ใครมันอ้วกข้างหลังกู อุ้ยทรงแขก ไม่ตายอีก เอ้ย วู้ขอทางหน่อย เฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นอะไรของมันวะเมื่อกี้ โอเค จะพ้นไหมไม่รู้ ถ้าไม่พ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแดกกูเองแหละ ปีนไหม โอเค ถือว่ายังรอดอยู่แต่เราต้องปีนขึ้นไปอีก ตรงนี้ ฮึบจึ๊บ จึ๊บ ฮึบ ข้อแข็งแข็ง แม่เคน จะฝึกให้ข้อแข็งแบบนี้ได้ยัง ไงบ้างเนี่ย
Hey, Troy, I gave the samples to Dr.
โอเคท รอย
Camden.
ฉันให้ตัวอย่างกับเนื้อ กับดรแคม
Now I'm gonna go have a little talk with the GRE.
เดนไปแล้วนะตอนนี้จะคุยกับ GRE สักหน่อย
And what are you going to tell them?
แล้วนายจะบอกอะไรพวกเขา
Everything.
ทุกอย่างเลยเดี๋ยว ฉันจะไปหาคุณที่หลังทรอย
I'll meet you later, Troy.
มา
This is Crane, do you copy?
นี่เคนได้ยินเปล่า
Kyle Crane, you can hear me, can you not?
ใคร เคนอาจจะเอเฮียไลท์
Rais. Where are you?
แกอยู่ไหน
Exactly where I should be, atop my own tower.
ตรงที่ ข้าควรอยู่ บนตึกสูงของข้า ไง
Of course, mine is not quite complete, but
แน่นอนของข้ามันยังไม่เสร็จดีนักนะ
it still stands as a monument to chaos,
แต่ว่ามันก็ยังยืนยงดั่งอนุสรณ์ของความโกลาหลต่อวายป่วง
to entropy, to what it means to be ruled only by oneself.
ที่ซึ่งหมายความ ว่าถูกปกครองโดยตัวเองเท่านั้น
I'll kill you for what you did to Jade.
กูจะฆ่ามึงสำหรับ สิ่งที่มึงทำกับเจด
For everything, I will fucking kill you!
สำหรับทุก อย่างเลยกูจะฆ่ามึง
I had hoped that would be your attitude.
ก็หวังไว้อยู่แล้วว่า มันจะเป็นทัศนคติของ
You see,
เองอย่างที่เห็น
we are at war, you and I.
เราทำสงคราม กัน
A war of opposing philosophies.
เองกับข้าเนี่ยสงครามแห่ง ปรัชญาที่แย้ง
A war to see whose vision of the world proves true.
กันสงคราม เพื่อดูว่าวิสัยทัศน์ต่อโลกใบนี้ของใครเป็นฝ่ายมึงบ่นขวดเลยวะมาเลยเคนมาท้าทายกูเลย
Come, Crane. Come and challenge me.
อะไรนะที่คน
What is it you Americans are so fond of saying?
อเมริกันอย่างพวก เองชอบพูดกันเนี่ย
I dare you.
ฉันขอท้าแก
You know what? Forget it.
รู้อะไรไหม ลืมไปเหอะไม่มีสงครามโว้ย
There is no war. There's only your fucked up outlook.
มีแต่ ทัศนคติระยำระยำของแกเท่านั้น
Go to hell.
ไปลงนรกเถอะ
Oh, no, no, no. I won't be going to hell.
ไม่ฉันไม่ลงนรกหรอกฉันจะออกจาก
I
เมืองฮารานไป
will be leaving Harran, though, you see.
ต่างหาก อย่างที่ เห็น
I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less.
ฉันทำ ข้อตกลงกับ GRE ของเราน่ะโดยใช้ผู้ ติดต่อของเองนั่นแหละไม่ใช่ใครอื่น
They know I have all of Dr.
พวกเขารู้ว่า ข้ามีงาน ข้อมูลงานวิจัยทั้งหมดของดรเซ
Serre's research data.
เลพวกเขาเรียก
They call it the keys to the kingdom.
มันว่ากุญแจสู่อาณาจักร อีกไม่นานจะมีเฮลิคอปเต
Very shortly, a helicopter will come and take me away.
อร์มาพาข้าไป ลองนึกภาพความเสียหายย่อยยับที่ข้าสามารถทำได้นอกการกักกันของกำแพงพวกนี้สิ แน่นอน ถ้าเองคิดว่าเองสามารถหยุดข้าได้นะ
You crazy son of a bitch!
นั่นคือสิ่งที่ข้าหวังจะได้ยินมาหาข้าสักเคน
Find me, Crane.
เรามาจบเรื่องนี้กันเลย มึงนะมันเบียวจริงๆเลยไรถ้าจะให้กูพูดนะ มึงเบียวชนิดที่กูคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ เว้ยโรคป่วยม.2 มากำเริบตอนอายุ40หรือไงวะ เปิดเจอชิบหายเลย แขนก็ด้วนหรือแขนเดียวแล้ว คิดเป็นอะไรอะซามูไรเหรอ อะไรเอ่ย อ๋อ ไหนของของแกน่ะ โอ้เหมือนเจ้าที่จะมาหาผมแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ จึ๊บ เอ้ยจะเลยรัวๆเลยแม่ง เราต้องไป เจอหน้า กับไลท์ที่บนยอดตึกสูงสุดของเขาอ้าวนี่กูจะได้ไปเจออะไรแล้วเนี่ย โอเคครับผมงั้นผมก็ต้องขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ